ทำงานเพื่อสังคมมันไม่มีแดกจริงหรือเปล่า ไม่จริง ทำงานเพื่อสังคมทำให้ตายรายได้ก็ไม่เกิน 50,000 ต่อเดือนจริงไหม ไม่จริงครับ งานเพื่อสังคมต้องเป็น NGO เท่านั้นใช่ไหม ไม่ใช่ อานัสครับ เป็น CEO ของ Devcurate ตอนนี้ผมกำลังพยายามสร้าง Ecosystem หรือแพลตฟอร์มในการที่จะเชื่อมต่อระหว่าง Impact Driven Talent หรือคนที่สนใจอาชีพเพื่อสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม กับองค์กรภาคสังคมในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกครับ ถ้าพูดถึงงานเพื่อสังคม คนส่วนใหญ่อาจจะคิดถึงงานอาสาสมัคร แต่จริงๆแล้วการทำงานเพื่อสังคม การทำงานเพื่อสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมเนี่ยมันมีอะไรเยอะกว่านั้น Social Impact Sector เนี่ยมันรวมถึงองค์กรหลากหลายประเภท รวมถึงองค์กร NGO ที่เราเข้าใจกัน องค์กรสหประชาชาติหรือ UN รวมถึงองค์กร Social Enterprise แล้วก็ Foundation หรือแม้แต่บริษัทใหญ่ๆ อย่างเช่น Google เองนะครับที่เขามีส่วนที่ทำเพื่อสังคมด้วย มันก็มีโอกาสหรือว่ามีงานประเภทต่างๆ ที่ทำให้เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง Impact ได้ รายได้หรือตัวเงินเดือนเองที่เป็น position junior จริงๆ อาจจะเยอะกว่าทำงานในภาคเอกชนด้วยซ้ำจริงๆ แล้วเนี่ยการทำงานเพื่อสังคมหรือองค์กรภาคสังคมเนี่ยมันไม่ได้มองว่าเงินเป็นตัวสำคัญที่สุดเป้าหมายหลักๆ ก็คือการสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีพันธกิจมี mission ในการเปลี่ยนแปลงสังคมไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของสิทธิการเข้าถึงการศึกษาเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของสุขภาพนะครับมีหลายเรื่องมากเพราะฉะนั้นเรื่องของเงินอ่ะมันก็เป็นส่วนสำคัญแต่ว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใน sector มันมีปัจจัยหลายอย่างมากเหมือนภาคส่วนอื่นๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์เรื่องของอายุงานเรื่องความสามารถด้วยถ้ายกตัวอย่างเด็กเพิ่งจบเนี่ยอาจจะทำงานใน NGO ประเทศเราก็เงินเดือนก็เริ่มที่หลักหมื่นนะครับ 20,000 30,000 แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีความสามารถแล้วใช้ภาษาอังกฤษได้ด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติหรือว่าหนึ่งใน skill ที่ sector ต้องการมากๆจะได้เงินเดือนที่สูงขึ้นนะครับถ้าเป็น mid career หรือว่า senior level หน่อยเงินเดือนมันสามารถที่จะสูงขึ้นไปมากกว่านั้นเป็นหลักหลายแสนครับ งานภาคสังคมหรืองานเพื่อสังคมเนี่ยจริงๆมันมีค่อนข้างหลากหลายมันเป็น sector ที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็เป็น sector ที่มีอยู่ทั่วโลกสิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้ว่าเราอยากโฟกัสประเด็นไหนเราอยากสร้างการเปลี่ยนแปลงสังคมในเรื่องอะไรแล้วก็หาโอกาสจากองค์กรพวกนี้ครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยกันถ้าเรามาดูเรื่องตำแหน่งในองค์กรภาคสังคมจริงๆแล้วมันไม่ได้ต่างกับภาคอื่นๆมากมายนะภาคสังคมเนี่ยมันมีตำแหน่งตั้งแต่คนขับรถแม่บ้านผู้ช่วยแอดมินหรือว่าเป็น project manager ผู้วางนโยบาย Director หรือแม้แต่งานที่เป็น Social Media Digital Marketing อาจจะเป็นเรื่องของการทำ Partnership หรือแม้แต่เรื่องการทำ Business Development เพราะฉะนั้นเรื่องของทักษะมันก็หลากหลายมากคุณไม่จำเป็นต้องจบด้านสังคมสงเคราะห์เพื่อมาทำงานในภาคส่วนนี้จริงๆตอนนี้นะครับมีงานมากถึง250ล้านงานจากภาค Social Impact Sector เนี่ยแหละครับในประเทศไทยจริงๆก็มีจำนวนองค์กรที่เพิ่มมากขึ้นทุกปีตอนนี้ผมเชื่อว่ามีมากกว่า500องค์กรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจำนวนงานในประเทศไทยก็คือมีมากขึ้นแล้วเป็น sector จริงๆที่เติบโตมากกว่า sector อื่นๆอีกด้วยซ้ำนะครับ มันเหมือนกับ sector อื่น ๆ เลยครับ ถ้าเราดูเรื่องขนาดของ sector เนี้ยมันค่อนข้างใหญ่ แล้วเป็น sector ที่ค่อนข้าง global หมายความว่าองค์กรหลากหลายที่อยู่ในประเทศไทย จะมีองค์กรที่อยู่ต่างประเทศด้วย ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราดูในเนื้องานที่เป็นตัว UN เอง หรือว่า NGO ที่เป็น NGO ต่างประเทศเนี่ย คนในวงการเนี่ยสามารถทำงานแล้วก็เปลี่ยนประเทศในขณะเดียวกัน เป็น sector ที่มีการเดินทางค่อนข้างสูง การที่จะขยับขยายแล้วก็ขึ้นไปตำแหน่งที่สูงขึ้นเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะ ถ้าเรามาดูทิศทางของการทำงานเพื่อสังคม หรือว่างานใน Social Impact Sector เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น sector ที่จะมีความสำคัญมากขึ้นต่อการเลือกประกอบอาชีพของคนในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเยอะขึ้นครับ ปัญหาในประเทศไทย ปัญหาทั่วโลก sector เนี่ยต้องการคนที่มีความสามารถมาเปลี่ยนแปลงสังคมเพิ่มขึ้น งานใน sector นี้ก็มากขึ้น ถ้าเกิดเราจะดูในมุมมองของเงินทุนมันก็มากขึ้น สิ่งเหล่านี้มันบ่งบอกว่ามันมีความตระหนักมากขึ้น ในการทำอะไรที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อสังคม แล้วมันสามารถทำในลักษณะของการประกอบอาชีพที่เป็น full time ได้ แล้วถ้าเกิดมองในมุมมองของ new generation Gen Z จริง ๆ Gen Y ด้วยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมีเทรนด์ในการทำงานที่เงินก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือทำงานแล้วมันต้องรู้สึก fulfill ทำงานแล้วมันต้องรู้สึกว่าเป็นงานที่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นสายอาชีพ social impact เนี่ยผมมองว่ามันจะเป็นสายอาชีพที่ได้รับความตอบรับที่ดีขึ้น ปัญหาก็คือว่าการเข้าถึง sector นี้มันยังมีความยากอยู่ ซึ่งตรงนี้ครับเป็นจุดที่ Devcurate ต้องการที่จะเป็นตัวกลางเพื่อสร้างตัว ecosystem ให้มันมีความเป็นรูปธรรมมากขึ้นทำให้คนมีความสนใจในงานเพื่อสังคม แล้วก็มาช่วยกันผลักดันแล้วเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยกัน